สวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของการที่ มีความเชื่อ แต่ความเชื่อในที่นี้ไม่ได้เชื่อในหลักคำสอน ไม่ได้เชื่อในศาสนา ไม่ได้เชื่อใน สิ่งต่างๆที่มาจากคำว่าคำสอนเลย แต่เป็นการเชื่อแค่ตัวของตัวเอง ในความคิดของตัวเองเพียงเท่านั้นครับ คือที่อยากจะถามพี่ต้อยคือคนที่ไม่เชื่ออะไรเลย เชื่อแต่ตัวเองเนี่ย เขา จะไปในทางไหนครับชีวิตแบบว่า เขาจะขึ้นสวรรค์หรือเขาจะตกนรก หรือเขาจะยังไงดีกับชีวิตเขาในวันที่เขาอะจบชีวิตลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันที่จบชีวิต เป็นคำถามที่ดีนะเพราะว่า คำถามนี้นะโดยเฉพาะเรื่องที่เกิดกับเด็กรุ่นใหม่
อือฮึ
ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ พี่จะบอกเลยว่า ความคิดอย่างนี้เนี่ย มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อ 50 ปีก่อน
กับตัวพี่ต้อยเอง
กับตัวพี่ และตัวผู้คนที่เป็น วัยรุ่นหรือเป็นนักศึกษาอยู่ในยุคสมัยนั้นในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะครับ มัน ได้รับการศึกษาการบ่มเพาะการปลุกระดมก็ว่าได้ เหมือนกับสมัยนี้ เพียงแต่การปลุกระดมในสมัยนั้นมันทำได้เฉพาะในวงแคบ มันไม่เหมือนในยุคสมัยนี้ที่มันใช้โลก
50ปีที่แล้วก็คือมันยังไม่มีโซเชียลมีเดีย
ถูกต้องทำอะไรต้องพิมพ์หนังสือเอาเองเพราะเป็นหนังสือนอกระบบ
มากมาย
พิมพ์หนังสือมาก่อนต้องทำไง
เหมือนแจกใบปลิวอะไรเงี้ยเหรอ
ใบปลิวต้องทำไงรู้ไหมมันจะมีแบบเป็นกระดาษไขสีขาวอ่ะ
อืม
แล้วมี หมึกข้างหลังสีดำแล้วมาพิมพ์ดีด พิมพ์แป๊ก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 ไปบนกระดาษไขกระดาษไขมันเป็นรู ตามตัวพิมพ์ดีด
อืม
แล้วก็จะมีเครื่องโรเนียวเอากระดาษไขเนี่ยไปใส่
หมุน
แล้วก็หมุน แล้วพิมพ์ออกมา เราจะใช้อันนี้สำหรับเป็นหนังสือในการที่จะสอนความคิด อ่านต่างๆเริ่มตั้งแต่การโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยข้อมูลที่บิดเบือน บิดเบือนจริงๆเพราะว่าความเป็นจริงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยมีแต่ คุณ มีแต่การให้นะมีแต่ประโยชน์นะสำหรับประเทศ คำว่ามีประโยชน์ไม่ได้หมายความว่าท่านจะให้ประโยชน์นะแต่การมีอยู่ของท่านของสถาบันเนี่ยมันทำให้เกิดประโยชน์
ครับ
กับประเทศ เราก็ว่าไปอันที่สองก็คือการศึกษาในการที่จะ สร้างสังคมใหม่ นะนี่ฟังดูเหมือนการพูดเรื่องการเมืองฝ่ายซ้ายเลยนะแต่นี่คือเรื่องจิตวิญญาณเรื่องศาสนาเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องนิพพานมันเป็นเรื่องเดียวกัน นะ เราก็ศึกษาไป ภายใต้การศึกษาเนี่ย คอมมิวนิสต์เนี่ย สอนนั่นเป็นหลักสำคัญเลยให้เชื่อแต่ตัวเอง ให้เชื่อแต่การกระทำของตัวเอง
เท่านั้นเลย
เท่านั้น ซึ่ง ถูก แต่ถูก เสี้ยวเดียว ถูกเสี้ยวเดียวที่เป็นหลักการ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหมุนเวียนเปลี่ยนไปและ มากระทบกับตัวเรามาจากการกระทำของเรา เมื่อกี้พี่พูดว่าไง หมุนเวียนเปลี่ยนไป แล้ว กลับมากระทบกับตัวเรา เพราะการกระทำของเราทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย มันจะกลับมากระทบกับตัวเราแน่นอน แต่คอมมิวนิสต์ สอนเนี่ย เป็นทฤษฎีเลยแยกว่า มนุษย์เนี่ยนะต้องคิดแบบวัตถุนิยมอย่าไปคิดแบบจิตนิยม วัตถุนิยมคืออะไร ทุกอย่าง โลกนี้มันต้องสร้างขึ้นด้วยมือเราเท่านั้น นะ กรรมกรชาวนา นะ สร้างด้วยมือเราแต่เพราะเราไปเชื่อจิตนิยมว่ามันมีระบบกรรม นะมันมีการเวียนว่ายตายเกิดนะมี เทพเทวดาลงมาเกิดเป็นพระมหากษัตริย์แล้วกดขี่ข่มเหง ไม่รับความคิดนี้ไม่ได้ความคิดเหล่านี้เรียกว่าจิตนิยมทีนี้ เราก็เดินมา50 ปี ผ่านไป ไอ้คนที่เคยคิดแบบนั้นเนี่ยนะ95%เปลี่ยนความคิดมาแล้ว อาจจะเหลือบ้างซึ่งพี่เรียกพวกนี้ว่า พวก ซ้าย คลั่ง ไดโนเสาร์ที่ไม่ยอมสูญพันธุ์ ไม่ได้เห็นมิติแห่งความเป็นจริง ของ ชีวิต ซึ่ง มีมิติแห่งคำสอน นี่เราพูดในฐานะพระพุทธศาสนานะ ทีนี้เรามาดูความจริงกันว่า เด็ก ที่ทำนะแบบเดียวเลยผลจะเกิดขึ้นเมื่อ50 ปีก่อน40 กว่าปีก่อนแบบเดียวกัน เรากลายเป็นคนขวางโลกหมดเลยพี่เนี่ยตัวสำคัญเลย นะ เราจะเป็นตัวขวางโลกเพราะเราเชื่อแต่ตัวเอง พี่มาเปลี่ยนความคิดนี้นะ จนอายุ38นะ จนอายุ38นะ
แล้วตอนที่เริ่มตอนนั้นคือตอนอายุเท่าไหร่
ก็17 18เนี่ยเพราะเราเข้าสู่กระแสการจัดตั้งของคอมมิวนิสต์ตั้งแต่อยู่มัธยม ปลายเขาเรียกตอนมศ.4 มศ.5นะ นี่ความคิดแบบนี้นะ มัน แบบว่า บุญคุณอะไรไม่พี่เนี่ยนะ ช่วงรู้ว่าพี่โคตรรักยายเลย นะ ยายชื่อยายชื่น
ครับ
นามสกุลจึงชื่นฤทัยในธรรมตั้งให้เนี่ยเหมือนกับยายเป็นต้นตระกูล แต่ วันนั้นนะมันถูกครอบความคิดนะ พี่ถึงเข้าใจในเด็กพวกนี้แล้วสงสารเมตตา นะเดี๋ยวจะอธิบายต่อในทางหลักธรรมเนี่ยว่า กูลำบากยากจนนะยายต้องไปขายของ นะในตลาดยายต้องตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4ไปคัดเลือกปลาสดที่ตลาดเย็นแล้วไปขายที่ตลาดร่อนพิบูล นะเอาเงินมาส่งให้กูเรียน กู ตั้งใจจะเรียนไม่จบ ลาไม่เรียน8 ปีกูจะเรียน8 ปี เพราะอะไร เพราะการช่วยประชาชนคือเรื่องใหญ่ที่สุดการยืนหยัดอยู่กับประชาชนเท่านั้นเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดรับใช้ประชาชน นั่นคือถูกคอมมิวนิสต์ครอบ อีกทุกวันเนี่ยมันไม่ได้รับใช้ประชาชนนะ ที่มันเชื่อตัวเองมันรับใช้ใคร มันรับใช้ตัวมันเอง ด้วยความโง่โง่ จากการถูก หลอกลวงหล่อหลอมความคิดที่ผิด เพื่อประโยชน์ทางการเมือง ของคนกลุ่มหนึ่ง เนี่ย ถ้าตัด TikTok ไอ้พวกนี้ไปดูได้เนี่ยไปเลย เพราะอะไรนะ เพราะว่า คุณจะรู้เลย ว่าผ่านไปอีก5 ปีตอนนี้คุณ15คุณ20 25คุณติดคุกคุณไม่มีงานทำไอ้พวกนี้มันไม่ได้ดูแลคุณหรอก เด็กที่ถูกคดี112นะนี่ไม่ใช่รายการการเมืองนะรายการธรรมะนะ ถึงเวลานะ ทุกคนเนี่ยนะ มันจะมีแต่มุมของตัวเอง แต่เด็กไม่เข้าใจฟลุกไปทบทวนเลย ทำไมต้องมีมุมตัวเองเพราะมีมุมสองมุมมากระทบกันระหว่างมุมคนอื่นกับมุมตัวเอง กฎ ของกิเลสเนี่ย มันจะทำให้นึกถึงตัวเองการยึดติดที่พี่พูด เข้าใจไหม เห็นด้วยไหม
ครับ
ทีนี้เรามาดูว่า ในทางหลักธรรมเนี่ยนะสำคัญมาก ความคิด ที่มีแต่ตัวเอง แล้วไม่เชื่อว่ามีพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อว่าผลแห่งกรรมมีจริง ทำอะไรไปจะต้องได้สิ่งนั้น ไม่เชื่อเรื่องของการเคารพบูชาผู้มีพระคุณ ไม่เชื่อต่อการเคารพต่อเทวดา เคารพนะไม่ได้ขอ เคารพเหมือนเคารพผู้ใหญ่ ความหมายก็คือว่าการส่งจิต ที่ดี ไปสู่ บุคคลที่อยู่รอบข้าง คำว่าบุคคลที่อยู่รอบข้างรวมทั้งเทพเทพาอารักษ์ทั้งหลายด้วย การไม่เชื่อว่าชาตินี้ชาติหน้ามี การประพฤติปฏิบัติที่สอนที่ทำอยู่นะคือการไม่เชื่อว่าชาตินี้ชาติหน้า ไม่เชื่อลำดับของความแตกต่างของการเคารพนับถือ สหายเธอฉัน มันพาคนไปตกนรกทั้งสิ้นเขาเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ
อืม
พระพุทธเจ้าบอกเลย คนเหล่านี้ ตายไป มีอบายเป็นที่ตั้ง นะ พี่ก็ต้องทวนคำสอนว่า พระพุทธเจ้าบอกว่า คนส่วนใหญ่ เมื่อตายแล้วนะ ไปอบาย คือไม่เป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน คนจำนวนทั้งโลกมันเป็นแบบนั้น ไอ้คนที่รอดเท่ากับดินในเล็บ เพราะอะไร ก็เพราะว่า แม้แต่ผู้ที่ อยู่กับวัดอยู่กับวาแต่เข้าวัดเข้าวาแล้ว
อืม
มุ่งแต่จะไปหาบุญออกมานินทาว่าร้ายคนอื่นอาฆาตพยาบาท
ก็เท่านั้น
มึงก็ไปนรกทำไมไปนรกเพราะว่ามึงนินทาว่าร้ายคนอื่นมึงอาฆาตพยาบาทและบาปเหรอไม่ใช่ ไม่เกี่ยวบาปเป็นคำสมมุติ แต่สิ่งที่มึงทำทั้งหมดสิ่งที่ได้กระทำขึ้นมามันพาไปสู่ใจที่ร้อนรุ่ม ใจที่ตกต่ำใจที่ร้อนรุ่มใจที่ตกต่ำเนี่ยพอทำไปเรื่อยๆมันก็จะฝังอยู่ในจิต เมื่อฝังอยู่ในจิต ถึงเวลาตาย พี่ก็จะพูดซ้ำเรื่อยๆนะจิตเนี่ยทำอะไรเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นความเคยชินและกลายเป็นศักยภาพ นึกออกไหม เพราะนั้นพอมึงทำสิ่งที่จิตใจมันเลวร้ายจิตใจมันร้อนรุ่ม จิตใจ มันมีแต่ความกราดเกรี้ยวนรกเป็นที่ตั้ง เพราะด้านหนึ่งเนี่ย เราดูได้เลยนะ เด็ก ที่ไป อายุ15ที่เขาบอกกันชื่อน้องหยกนะ จริงน่าเมตตาสงสารมาก นะ ที่ ต้องใช้คำว่า คนกลุ่มหนึ่งไปหว่านล้อมให้เธอคิดแบบนั้น อีพวกที่ออกมาสนับสนุนเป็นสิทธิเสรีภาพ ค่าของความเป็นคนมันจะแสดงอะไรก็ได้มันไม่ได้หรอกครับ เพราะถ้า คนคนนี้ทำได้คนหนึ่ง ในสังคมมันมีคนอีก 4,000 มันมีสิทธิเสรีภาพที่มันมีความคิดของตัวมันเอง และมันทำอย่างที่มันอยากทำเองทั้งหมด สังคมมันจะอยู่กันยังไงวะ หายนะไหม พุทธก็ไปดูสิสังคมที่เป็นแบบนี้ ที่มีความเชื่อแตกต่างกันไม่อยู่บนหลักของเมตตาธรรมไม่อยู่บนหลักของความเคารพนับถือไม่อยู่บนหลักของความเอื้ออาทรไม่อยู่บนหลักของการเชื่อในกฎแห่งกรรม ทุกประเทศทุกเผ่าทุกที่มันฆ่ากัน มันนำพาไปสู่หายนะทั้งสิ้น นึกภาพออกไหม
เข้าใจพี่กฎระเบียบมันก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้
ครับ
สังคมมีความเรียบร้อยอะ
อยู่ร่วมกัน
ให้อยู่ร่วมกันได้
อย่างมีความสุขนะ อย่างไม่มีความสุขก็จะได้ไม่เบียดเบียนกัน ครับผมชัดเจนไหม
ครับ